ชัชวาลท่านหลวงปู่พระครูจันทสมานกุลอดีตเจ้าคณะอำเภอสมเด็จเจ้าอาวาสวัดรังสีชัชวาล ท่านปู่ท่านพ่อวิบูลย์จิตานุรักษ์อดีตเจ้าคณะตำบลสมเด็จเจ้าอาวาสวัดรังสีชัชวาลท่านพระครูรังสีวรานุกิจเจ้าอาวาส วัดรังสีชัชวาลปัจจุบันครูบาอาจารย์สมพรสุนทโรพร้อมด้วยคณะสงฆ์ที่เคารพทุกท่านหากกระผมได้ทำผิดพลาดประการใดก็ดี จะด้วยเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดีจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีหากว่ามีการผิดพลาดประมาทด้วยกายวาจาใจขอท่านผู้มีเมตตาธรรมทั้งหลาย โปรดได้อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าผู้น้อยด้วยสติปัญญาซึ่งจะขอประกอบพิธีอัญเชิญเทพบุตรเทพดาเจ้าทั้งหลายมาเป็นสักขีพยาน และอนุโมทนาในการ วางมวลสารเพื่อสร้างพระพุทธปฏิมากรหลวงพ่อสมเด็จพุทธรังสีพิชยไตรโลกนาถ ให้สำเร็จรุ่งดังความปรารถนาของทุกท่านทุกคนเทอญ